สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมความน่ารักของเด็กๆ หลังจากที่นั่งรอทั้งวันนะ รอพ่อกลับบ้านนี่ตอนนี้ก็สมหวังแล้ว เพราะว่าวันนี้กะว่าจะไปซื้อเนื้อกันมากิน ดูดู
โอ้ยตั้งแต่ดันตูดดันก้น
พอขึ้นรถก็จะนั่งที่ใครของที่ใครพี่กี้ก็จะนั่งหน้า เบาะหน้านั่งกับแม่ ส่วนน้องก็จะนั่งหลังของเขา เขาจะรู้ที่ของเขาเอง
ที่ถ้าไปแม่นั่งด้วย
พอได้นั่งรถแล้วทีเนี้ย ก็จะมีความสุขมาก
โอเค
เจอใครผ่านนะไม่ได้ กี้จะเป็นตัวตื่นเต้นมาก ตอนนี้เราก็พาเด็กๆไปออกทางหลังบ้านอีกฝั่งหนึ่ง แถวตรงเนี้ยเขาก็จะรับซื้อข้าวเปลือกอีกเจ้าหนึ่ง นั่งรถไปก็จะมีเด็กขี้เผือก อยากรู้อยากเห็น แล้วพ่อก็จะมองกระจกหลังไม่เห็นเลย
หัวโขกเมื่อกี้
โชคดีจะตัวใหญ่มากนะ หัวชนเพดานเลย ส่วนพี่กี้ชิวๆสบายๆ นั่งไปเรื่อยๆ
เห็นใคร
บางทีก็ช่วยพ่อเข้าเกียร์มั่ง ตัวนี้ก็เป็นตัวบังกระจก บังกระจกชั้นดี พ่อต้องใช้ skill เยอะในการขับรถ ถ้าได้นั่งรถก็จะมีความสุขประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าทุกวันน่ะจะคอยดักขึ้นรถเวลาพ่อกลับบ้าน เนี่ยเราก็มาถึงเขียงเนื้อละ ซึ่งไม่ไกลจากบ้านเรา เขียงตรงนี้จะเนื้อสดมาก แล้วพอพ่อลงปุ๊บรถปุ๊บ ดูพี่กี้ พี่กี้ก็จะนั่งประจำที่เลย แล้วก็จะจ้องจ้องพ่อตลอดเวลา ส่วนน้องก็เป็นตื่นเต้นกับบรรยากาศด้านนอก ไม่เคยมา โชคดีเพิ่งเคยมาครั้งแรก แต่พี่กี้เคยมาบ่อยละ แล้วทีนี้เขาก็จะนั่งจ้องเข้าไปในร้านที่ขายเนื้อ ส่วนน้องก็อยู่ไม่นิ่ง อะไรผ่านหูผ่านตาวูบวาบวูบวาบก็จะปีนไปดูฝั่งนู้นมั่ง ฝั่งนี้มั่ง ดูท่าทางเขามีความสุข
ในเมื่ออยากคนละแบบก็จัดมาเลย อันนี้เนื้อย่าง อันนี้เนื้อลาบ อันนี้จะทำแจ่วฮ้อน นั่นคือผู้รอกิน ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง จบข่าว
เจอเนื้อสดๆเข้าไปมันก็อาจจะหอมๆสำหรับเด็กๆ พี่กี้นั่งรอนั่งรอดู แล้วพ่อก็ให้กินด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งสุดจัดเลยฉ่ำโบ๊ะสิงพ่อเลย